สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะจูนมุมความสุข ก็จะพาเพื่อนๆมาชมต้นบอนแบล็คเมจิกกันอีกค่ะ ต้นบอนต้นนี้สวยน่ารักอีกต้นหนึ่งนะคะ ซึ่งความสีและความสวยของเขาจะแปลก ตรงที่เขามีสีดำๆนี่แหละค่ะ และโดยลักษณะธรรมชาติของบอนนะคะ บอนเขาจะชอบน้ำชุ่มนะคะ แล้วก็ชอบแดดนะคะ แบล็คเมจิกนะคะ ถ้าเขาอยู่ในร่มใบเขาจะไม่ดำนะคะ ถ้าเขาอยู่ตากแดดนะคะ ใบเขาจะดำสวยแบบนี้เลยค่ะ แต่ตอนนี้จูนใส่น้ำเยอะนะคะ จูนใส่น้ำเยอะดินที่บ้านไม่มีใส่ให้เขานะคะ มีอยู่ค่ะ แต่ว่าไม่เยอะ ก็เลยใส่น้ำเยอะ แล้วก็เอาต้นจอกแหนราชินีนะคะ มาลงไว้ให้เขาค่ะ เพื่อไม่ให้น้ำในกระถางร้อนจนเกินไปนะคะ เขาจะได้มีน้ำใต้รากที่เย็นนะคะ เพราะว่าเราใส่ดินให้เขาน้อยนะคะ ก็เลยใช้วิธีเอาจอกแหนมาแต่ง มาแต่งบน แต่งบนกระถางนะคะ เพื่อปกคลุมน้ำให้รากเขาได้เย็นบ้างนะคะ นี่เรามาดูใบอ่อนของ แบล็คเมจิก นะคะ ดูกระดูกนะคะ กระดูกเขาสวยมากเลยนะคะ กระดูกดำนะคะ กระดูกดำเส้นยาวเลยนะคะ และก็เมื่อเขาแก่แล้วใบเขาจะเป็นสีนี้นะคะ สีดำนี่นะคะ เห็นกระดูก กระดูกยังเป็นสีเดิมอยู่นะคะ กระดูกดำสวยมาก เส้นยาวเลยนะคะ ใบเขาจะเป็นพื้นดำเขียวอมน้ำอมขี้ม้านะคะ เขียวดำอมขี้ม้ายาวเลยนะคะ สวย ก้าน ก้านเขายาวสวยสีดำ ใบสีดำนะคะ แล้วเราเอาใส่กระถางสีขาวนะคะ ต้นเขาก็เลยดูเด่นเป็นสง่าเลยค่ะ วางอยู่กลางสวน ส่วนกระถางของเขานะคะ เราสามารถเปิดน้ำทิ้งได้นะคะ ถ้าเกิดมีน้ำไม่ ไม่ ไม่สวยน้ำสกปรกเราอยากจะเปลี่ยนกระถาง เราก็เปิดก้นกระถางเทน้ำออกได้เลยค่ะ นี่เลยค่ะ แบล็คเมจิก สวยน่ารักนะคะ ซึ่งใบของเขามีเสน่ห์ตรงที่ว่าใบเป็นสีดำที่ต่างจากบอนอื่นๆนะคะ ค่ะเพื่อนๆ วันนี้ก็เอาความสวยของ แบล็คเมจิก นะคะ มาฝากกันนะคะ ใครที่ชื่นชอบบอนนะคะ ลองหามาปลูกนะคะ ราคาไม่แพงค่ะ ราคาย่อมเยาเลยค่ะ ราคาหลักสิบนะคะ ต้นนี้ซื้อมาราคาหลักสิบค่ะ ตอนนี้เขาเริ่มแตกเป็นสี่ห้าหกใบแล้วนะคะ ค่ะเพื่อนๆ คลิปนี้คงเอาไว้เท่านี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้านะคะ ฝากเพื่อนๆกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อๆไปด้วยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ